เที่ยงสามสิบนาทีนะครับทานอาหารเที่ยงกันวันนี้ผมอยู่ที่นครศรีธรรมราชนะครับมาดูขนมจีนเส้นสดกันนี่นะ น้ำท่วมเมื่อครั้งก่อนเคยมากิน ครั้งนี้ร้านนี้ก็ปิดติดน้ำท่วมไปหลายวัน ขนมจีนแม่แอดใช่ไหม นี่ฮะ ทำเส้นสดๆ คือลูกค้าสั่ง แล้วถึงทำ
ครับ
ไม่ทำรอไว้ อย่างอันนี้เนี่ยลูกค้าสั่ง เพราะฉะนั้นก็ควรจะยกมาให้เขาแล้ว เดี๋ยวมันไม่ร้อน
ค่ะ
อ้าวอันนี้ใครสั่งยกไป
เดียวค่ะ โจยกมาเลยค่ะ
นี่ใบมันสำปะหลังฮะ ใบมัน
ค่ะ
กินไม่ได้ใช่ไหม
กินได้กินแต่ยอดมันได้ค่ะ
อันนี้กินไม่ได้
ค่ะ
ใส่ให้สวยๆอย่างนี้เลยนะเราวางลงอ๋อนี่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 มาดูนั่นนั่นกล้องจับโน่นจับโน่น
ค่ะ
เพราะฉะนั้นสั่งตะกร้าก็ทำตะกร้าเหรอ
ครับผม
มันถึงสดจริง
ครับ
ไลฟ์ ขนมจีนเส้นสด โอ้โหนี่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  นี่แป้งเราผสมอะไรเสร็จที่เครื่องทำของเราใช่ไหม
ครับผม
เพื่อจะหยอด
หยอดเนี่ย
อ่า เอาตามสูตรเลยจะได้ ยกขึ้นปึ๊บ ปิดปิดแก๊ส เรียบร้อย สั่งปุ๊บทำปั๊บ ลงน้ำเย็นนะ น้ำเย็นใช่ไหมฮะ
ครับผม
เพื่อให้มัน ยังไง
ให้มันหายร้อนครับ
แล้วให้มันคลายไหมครับมันจะดึงอะไรไม่ได้เลย
ครับผม
นี่อ้าว เอาละนี่เดี๋ยว ลงปุ๊บต้องชั่งไหม
ช่างครับ
ต้องชั่งได้เกณฑ์เลย
ครับผม
ไม่ต้องบอกมือหนักมือเบาเอาชั่งนี่แหละ อ้าวแล้วก็ลงในนี้ที่เตรียมไว้
ครับ
นี่เป็นขนมจีนเส้นสด
ชุดเล็กค่ะ
ชุดเล็กนะ
ค่ะ
แล้วชุดใหญ่ก็ว่ากันใช่ไหม
ค่ะ
อันนี้เรียบร้อย แล้วก็ผักน้อยน้อยน้อยไหม
น้อยค่ะ ช่วงนี้น้อยค่ะ
ทำไมอ่ะ
น้ำท่วม
น้ำท่วมผักน้อย
ค่ะไม่มีผัก
นี่อะไรนี่ผักอะไร
อันนี้ผักกระเฉด
ผมคืออย่าดันใส่แว่นฮะ
ผักกระเฉดค่ะ
นอนดึก โอ้นี่ยอดสวยๆเลยยอดงามๆเลย
ผักกระเฉดมันปู
อ้าว ผักมันปู
นี่ชีล้อม
ผักชีล้อม
ผักกาดนกเขา
ผักเออเวลาผมกินผมจะได้กินรู้ว่ากินอะไร
อ่า ผักกาดนกเขา
ผักกาดนกเขากินแล้วเป็นยังไง
ค่ะ ยังไงอ่ะ
กินแล้วขันครับ
กินแล้วขัน ขันนี่ขำหรือล้อเออแล้วมีอีกไหมเอาคร่าวๆกระถิน
อ๋อนี่ค่ะขาดไม่ได้เลยกระถินค่ะ
กระถินรู้อยู่แล้วอันนี้
ค่ะ อืม ค่ะ
บัวบก
บัวบอกค่ะ
นะ
อันนี้ลูกเหลียง
ลูกเหลียง
คล้ายๆสตอ
คือที่นี่ถ้ากินไม่ไม่มีผักกินไม่ได้
ค่ะ
นะนี่อะไร ก็รู้ว่าโหระพา
หัว โหระพา
ถั่วพลู
ถั่วพู
มะเขือเปราะแตงกวาเนี่ย
มะเขือ ค่ะ ผักบุ้งดอง
ผักบุ้งดอง
ค่ะ
เราผสมอะไรด้วยอ่ะ
ค่ะถั่วงอก
ถั่วงอก
ค่ะมะละกอ
ไอ้นี่อร่อยมาก
ค่ะ
อันนี้อร่อยมากเดี๋ยวผมจะไปทานที่โต๊ะขออนุญาตเถอะ แต่เห็นแล้วมันทนไม่ไหว
ผักลวกกะทิด้วย
นี่อะไร
ผักลวกกะทิ
ผักลวกกะทิ
ค่ะ
หมดยัง
หมดแล้วค่ะ
นี่ถือว่าผักน้อย
น้อยค่ะ
ถือว่าผักน้อยแม่
แม่แม่
แม่ สวัสดีครับ จำได้ไหม
จำได้เลยสรยุทธคนหล่อ
พูดได้ถูกใจแล้วทำไมไม่ออกมาล่ะเนี่ย
ค่ะ โอ้ แม่ไม่ออกมา ต้องอยู่ข้างหลังแล้ว
ต้องอยู่ข้างหลังแล้ว
ค่ะ
ผักน้อยนะ
ผักน้อยไม่มีผักเลยแล้วก็แพงแล้วก็ไม่มีซื้อ
เพราะ ไม่มีคือแพงแล้วถึงจะซื้อก็ไม่แพงไม่ว่า
แพงไม่ว่า ไม่มีไม่ว่า
ไม่พอคือมันไม่มี
ไม่มี
น้ำมันท่วมหมดเนี่ย
ใช่ค่ะ
ตอนที่น้ำท่วมวันที่ห้าวันที่หกนี่สูงถึงไหน
สูงเนี่ยขนาดบนนี้นะ หน้าแข้งเลยกลางหน้าแข้ง
อุ้ยนี่สูงจากถนนข้างนอกต้องเยอะนะ
จ้า เนี่ยขึ้นตรงนี้คิดว่าทำขนาดนี้แล้วจะพอน้ำไหมไม่พอ
นะ ไม่พอแล้วหยุดไปกี่วัน
หยุดไปสี่วัน
หยุดไปสี่วันนี่เปิดมาหลายวันนะ
เปิด เปิดได้สองสามวัน
วันนี้วันที่ สองสามวันนะก็พอไหวนะ
ค่ะ
ยังพอไหวนะ
พอไหว
แวะมาคิดถึงมากินขนมจีน
อ๋อพี่ก็คิดถึง
วนหาอยู่ได้ <laughs> ไม่กล้าบอกใช่ไหมว่าแช่น้ำจนขาเป็นไง
เป็นขาเป็นติดเชื้อเลย
ไม่ไม่ต้องถ่ายไม่เป็นไรเออ
ไปหาหมอ เออไม่ต้องถ่าย
ขาติดเชื้อ
ขาติดเชื้อเลย
ไปหมอหาหมอ
ไปหาหมอ
หมอเขาว่าไง
หมอก็บอกว่าเนี่ยป้าโดนน้ำมากเกิน
โดนน้ำมากเกิน
เออแล้วก็แบบยังไงอะน้ำอะมันมันไม่สะอาดใช่ไหมแล้วก็ติดติดเชื้อ
โอ้ใช่ดิน้ำท่วมเนี่ย แล้วกินกินยา
กินยาฉีดยาเออดีดีแล้วดีแล้ว
ฉีดยาด้วย ดีแล้วนะ
ค่ะ
รักษาสุขภาพ
ค่ะสวัสดีค่ะ
คิดถึงนะ
ค่ะโชคดี
แต่จำไม่ได้วนหาอยู่เนี่ย ตรงนี้คือก็เรียกว่าหลังวัดพระบรมธาตุใช่ไหม
จ้า
ใช่ไหมต้องเรียกว่าอย่างนั้นนะ
จ้า หลังวัดพระบรมธาตุ
แม่พักแม่พักผมขออนุญาตไปกิน
สวัสดีสวัสดีค่ะค่ะไปกินเลย
เนี่ยเครื่อง
ยังหล่อเหมือนเดิมสรยุทธก็เหมือนกันให้สุขภาพดี
โอ้ขอบคุณครับ
ค่ะ
มา กินเลยตามมาตามมากินกัน
เอาเพิ่มเป็นจานหรือเพิ่มชุดเล็กครับขนาดการเริ่มเป็นชุดเล็กนะครับ จะหมดไหม เอาเป็นจานดีกว่านะ หรือว่าจะเพิ่มชุดเล็ก
ที่ควบไหวนะ
สั่งไว้แล้ว อ้าวนั่ง หรือจะถ่ายก็ได้จะกินก็ได้อ้าวคุณสาว
เปล่าเพิ่มจาน
น่านี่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 ต้องขนมจีนก่อน ตะกี้ใครบอกว่าทำยังไงนะ ผมถามว่าเอาตะไคร้มาไว้ทำไม
เขาจับแบบนี้แล้วก็ตัดกับปัจจัยนะคะ
นี่เดี๋ยวออกมาช้าไปหน่อย นี่นี่นี่ นี่ดึงได้อยู่แล้วนี่ สดจริงๆนะฮะทำเมื่อสักครู่นี้เอง ถ้าออกมาเราออกมาเร็วกว่านี้มันก็จะดึงได้ง่ายกว่านี้ แต่ไม่เป็นไรเรากินหมดกินกินด้วยกันหมดอยู่แล้วเละเป็นเละ แนะนำการดึงหน่อยสิ เนี่ยตะกี้ถามว่าตะไคร้เอามายังไง
เอารุ่นไหมคะ
นี่มันติดแล้วใช่ไหม อ๋อมันก็ต้องตัดอยู่ดีอ่ะ อืม ไม่ฉลาดเลยผม อีกชนิดหนึ่ง อ่า ตัดตักที่จานนี้ด้วยได้ไหม
ได้ค่ะ
สาธิตดูนะ
อ่าครับ ขอคุณต้นที่เริ่มการ
ตัดไปผมก็แกะไข่ต้มไป เอาละเอาละ เอาละนี่อะไรอันนี้แกงไก่
กูตอบสิ
แกงไก่
อ่าเป็นเขียวหวานไก่บ้านครับ
เขียวหวานเขียวหวาน
เขียวหวานไก่บ้านครับ
ไก่บ้านเลยนะ
ครับผม
หมูทอด
หมูทอดครับ
แล้วอันนี้ลายเซ็นของที่นี่ก็ต้องมีกุ้งทอด
ใช่ครับ
ใช่ไหม
ครับ
อร่อยมากผมจำติดใจเลย
ครับขนมจีนที่นี่จะใช้วัตถุดิบเองหมดทุกอย่าง
คือ
เส้นขนมจีนนี้จะเราจะซื้อข้าวสารมาบดเองเราไม่ได้จะไม่ได้ซื้อแป้งถุงจะซื้อข้าวสารมาบดเองเลย
เอาข้าวสารมาบด
ใช่ครับซื้อข้าวสารมาบดเองเพราะว่ามันมันจะไม่มีกลิ่นหมักไม่มีกลิ่นเหม็นไม่มีกลิ่นเปรี้ยวมันก็จะเป็นเส้นสดที่ว่าสมบูรณ์แบบ
คือไม่เอาแป้งมาหมัก
ใช่ไม่หมายถึงว่าเราไม่ได้ซื้อแป้ง
เอาเอาข้าวสารมาหมัก
เอาก็ซื้อข้าวสารมาบดมาบดเอง
ข้าวสารมาบดก่อนแล้วค่อยเข้ากระบวนการ
ใช่ครับ
ซึ่งถือว่าต้องหมักอยู่ดี
แต่ว่าถ้าถ้าเกิดไปซื้อแป้งถุงมามันก็หมักมากกว่า
อ๋อ
แต่ถ้าเกิดซื้อข้าวสารมาบดวันนี้ขายพรุ่งนี้มันก็กระบวนการการหมักก็จะน้อยกว่า
อ๋อ
ใช่ไหมหนึ่งสองมะพร้าวผมต่อยเองขูดเอง
มะพร้าว
ต่อยเองขูดเอง
ต่อยเองขูดขูดเอง
ครับ
อ่า
แล้วผมเอาน้ำมะพร้าวมาคั้นกะทิ
อ่าน้ำมะพร้าวคั้นกะทิ
ซึ่ง เอามาเอาน้ำมะพร้าวมาคั้นกะทิ
น้ำมะพร้าวมาคั้นกะทิทำไม
ใช่ใช่
หมายถึงว่าไม่ใช่น้ำเปล่า
ใช่ใช่
เราจะคั้นเนื้อกะทิเนี่ยเอาน้ำเนี่ยมาเป็นตัวหล่อลื่นเพื่อจะคั้น
อ่า น้ำมันที่เราต่อยใช่ ใช่
เพราะฉะนั้นน้ำกับเนื้อ
ครับ
เป็นกะทิ
กะทิซึ่งความนัวความหอมมันจะมากกว่า
มันนัวกว่า
นัวกว่า
หอมกว่า
ครับ
อ๋ออันนี้คือ
หลักหลักสูตรของที่นี่
สูตรของเราเลยนะกะทิที่จะใส่เนี่ยทุกอย่าง
ครับ เครื่องแกงก็บดเอง
ที่ทำเองหมด
ก็บดเอง
อื
กะปิก็ตีคั้นน้ำเอง
ม อันนี้
เนี่ยเป็นน้ำมะพร้าวเนี่ยพวกนี้เป็นน้ำมะพร้าวหมดเลย
ยา น้ำมะพร้าวคือ
ก็ใส่มะพร้าวแล้วเอาน้ำมะพร้าวมาคั้นกะทิ
อ๋ออ๋ออย่างที่ว่า
ชาวบ้านเขาจะซื้อมะพร้าวมาจากตลาดแล้ววาน้ำประปา
อืม
ที่บ้านแต่ที่นี่ไม่ใช่จะไม่เหมือนกัน
ใช่ใช่ ผมก็เพิ่งรู้เนี่ยน้ำมะพร้าวมาคั้นกะทิ แต่ที่นี่เฉพาะที่นี่
นี่แหละ เฉพาะที่นี่ครับที่อื่นไม่เขาไม่ทำกัน
อันนี้ คนคนที่นี่เขาต้องกินผสม ส่วนไหมส่วนใหญ่เขากินผสม
ใช่
คนกรุงเทพเราอาจจะกินอย่างไหนน้ำพริกกับน้ำพริก
เขาจะแบ่งกินทีละคำทีละคำแล้วมันจะรสชาติจะอร่อย
ใช่ไหมหรือหรือหรือผสมเลย
แบ่ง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  ก็ตักแบ่งแบ่งแบ่งแล้วก็แยกแยกแยกครับแยกแยกแล้วก็กระยาลาดลาดอย่างเงี้ย
เป็นคำคำ นี่ผมโลภมากไปใช่ไหมเนี่ยตักตักเยอะไปใช่ไหม
แล้วก็ชอบน้ำยาแล้วก็
ความจริงจะควรจะควรจะค่อยๆใส่ว่างั้นเถอะ
แยกออกไป ครับใช่
อันนี้อย่างนี้สมมติอันนี้เป็นน้ำยาอะไรเงี้ยอันนี้เป็นน้ำพริก
ครับ
อันนี้เป็นไตปลา
คิดถึงไม่ได้เห็นในทีวี
คิดถึงครับ
นี่
สบายดีฮะ
เดี๋ยวนี้ดูทีวีไม่ไม่ลอยเลย
เอาหนาเอาหนา
พูดตรงๆไม่ลอยเลย
เอาหนาเอาหนาขอบพระคุณมากครับ แล้วผักก็อย่างที่เราบอก
ไม่มีสีสัน
ผมเนี่ยชอบไอ้ไอ้ไอ้เนี่ยมะละกอเนี่ย ใช่ไหม
ครับมะละกอครับ มะละกอพวกนี้เราก็จะดองตอนเช้าเลยจะไม่ดอง
แล้วเหลือทำไง
อะไรนะครับ
ถ้าเหลือหรือมันดอง
เหลือเอาแช่ตู้เย็น
แช่ตู้เย็นได้
แช่ตู้เย็นเลยครับแช่ตู้เย็นแล้วก็พวกนี้ก็เอามาใช้
แต่ส่วนใหญ่มันจะไม่ค่อยเหลือ
แต่ส่วนมากจะไม่ค่อยเหลือครับ
อ๋อ
แต่พวกนี้จะต้องทิ้งไปเลยครับถ้าเป็นผักลวกพวกนี้ต้องทิ้งไปเลย
ผักลวกเนี่ยเราใส่กะทิ
ครับใส่กะทิสดครับต้องทิ้งไปเลยครับ
ใช่ไหม อ๋อ
ไม่หมดก็ต้องทิ้ง
อ้าวนี่
แต่ผักสดถ้าไม่หมดเราก็ยังเก็บไว้ได้เรามาล้างล้างแล้วเก็บไว้ได้
ใช่ โอ้ ลูก
อันนี้ลูกเหนียงครับ
ลูกเหนียง
ครับลูกเหนียง
โอ้
มีลูกเลี้ยงแล้วก็ลูกเหนียง
ใช่ไหม
ครับ
นี่ถือว่าผักน้อยนะเพราะน้ำท่วม
ใช่ครับที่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 จริงจะเยอะกว่านี้ครับ
แต่นี่ก็ไม่น้อยแล้วเนี่ยเรามากินเนี่ย
ที่จริงจะเยอะกว่านี้แต่ทีนี้มันช่วงวิกฤตน้ำท่วมก็เลยผักก็เลยจะลดปริมาณลง
เยอะกว่านี้ ขออนุญาตนะผมทานไปคุยไปนะ
ครับเอาเลยครับผม
อยากให้คนเห็นบรรยากาศเลยอัดบันทึกคลิปเอาไว้หน่อย
เจ้าแรกครับเป็นเจ้าแรกในจังหวัดนครครับเจ้านี้ที่นี่
ถ่ายเอาไว้หน่อย มันคำใหญ่ไปไหม เขินนะเนี่ย อ่ะท่านผู้ชมครับ อือหือ
เมื่อก่อนนี้เรื่องเล่าเช้านี้ผมจะดูประจำเพราะเวลาผมพี่ดูดูดูพี่แล้วมัน มันดูแล้วมันสนุกดี
ดูต่อดูต่อต้องดูต่อ
มันเร้าใจไม่ไม่ไม่นี่พูดตรงๆนะคือพูดตรงๆคือเราจะดูดูประจำคือมันจะเร้าใจกว่าเดี๋ยวนี้ผมแทบจะไม่เคยดูเลยพี่เรื่องจริง
ขอบคุณมาก เราดูหน่อยช่วยดูหน่อยต้องดูหน่อย
คือมันแบบไม่ค่อยไม่ค่อยเร้าใจ
รักกันต้องดูรักกันต้องดู
ขอถ่ายหน่อยเจอคุณสรยุทธพอดีเลย ต้องสามมาทำข่าวใช่ไหมคะ
ฮะ
ในฐานะภรรยาทหารหนูต้องถ่ายแล้วค่ะ
ใช่เหรอ ภรรยาทหารอันนี้ผม ลีโอนะ
เอาได้หนูชอบเลยกล้วยเธอมาถ่ายไหมฉันชอบถ่าย
ยืน
หนึ่งสองอีกรูปนะครับ โอเคครับ
โอเคครับขอบคุณนะครับ
ขอบคุณค่ะขอบคุณค่ะไปลงพื้นที่ไหนคะวันนี้
ขอบคุณครับ เดี๋ยวตะเวนดูฮะลองดูดูอยากมาดูครับ
สวัสดีค่ะ
ไปปากพนังอะค่ะ
สวัสดีครับ
ค่ะ
ปากพนังชะอวด
ตรงปากพนังนะฮะ
อ๋อ
ชะอวดค่ะยังหนักอยู่
อ๋อ
ถ่ายรูป
ถ่ายเธอเธอเอาให้เขา
เอากล้อง
กินไปด้วยฮะ
เธอจะถ่ายด้วยใช่ไหมสุมาลี
ฉันจะเอาคุณสรยุทธด้วยถ่าย
ไม่เป็นไรขออนุญาตได้
อ่าได้ครับ
อ๋อ
เชิญเลยครับ
สุมาลีมีเราขนาดด้วยนะ
สองคน หนึ่งสองอีกรูปนะครับ ครับ
ค่ะขอบคุณนะคะ
ขอบคุณค่ะได้ค่ะ
ขอบคุณครับโชคดีนะครับ
ค่ะ
ขอบคุณนะคะที่มาดูแลพี่น้องชาวนครศรีธรรมราช
ไว้มาดูแวะมาดูครับ ขอบพระคุณนะครับ
ตอนนี้นะคะ อาหาร พร้อมขาดอย่างเดียวคืออุปกรณ์เครื่องใช้
พร้อมแล้ว
มีมีมีข้าวสารก็ไม่สามารถไม่สามารถหุงได้เพราะไม่มีหม้อ
อ๋อ
เสื้อผ้ายังขาดอยู่ตอนนี้นะคะ
ได้ครับ
สองคนเดี๋ยวผมตัดขึ้นรถให้นะครับ
ใส่น้ำพริก น้ำพริกน้ำพริก
กุ้งทอดหมูทอดตัวไก่ทอด
ความจริงน้ำพริกต้องกินกับผัก
เอากุ้งทอดจานหนึ่งนะ
ผักลวกเอาผักบุ้งลวกใส่กะทิ
ท่าน เล็กสองคนครับ แล้วก็ ผมจะรอ
หมูทอด ใส่สักหน่อย ไตปลา
ขอเยี่ยมนะฟังนะ
กินแบบไม่มีแบบแผนนะฮะ
นึกว่ายาแก้สิว นึกว่ายาแก้
รับเลยเมื่อคืนดูบอลครับ
เห็นเป็นขวด
คุณตกเมื่อเช้าอะ
เลยเที่ยงแล้วไหมอ่ะ
ขนมมารอเลยเหรอให้ดูก่อนก็แล้วกันยั่วกันหน่อย ให้ดูก่อนยั่ว เอาละครับเดี๋ยวผมทานไปนะฮะ ขอให้ทุกท่านมีความสุขกับมื้อกลางวันของท่านผมก็กำลังมีความสุขกับมื้อกลางวันเป็นขนมจีนเส้นสดอยู่ที่นี่ครับ
ลงมานะ